จอดเลยครับ จอดเลย จอดเลย เชิญ เชิญครับคุณลูกค้าครับ นี่คุณนั้นเปิดอู่แล้วก็ซ่อมแล้วรถครับ นั่นนี่ซ่อมรถเย ครับ ซ่อมรถครับ ซึ่งคันนี้ คันนี้ ใครว่าซ่อมรถนั้นทุก กระตุก กระตุกจ้า กระจ้า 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 จ้า นิดนิดครับ นั่นทุกจานนิดนะ ครับ ครับ ซ่อมได้ทุกชนิดเลย <laughs> ตึงพันพรือน้องสโลแกเห็นแรงไม่ไกล แต่ตันเพื่อนอยู่
มันอัง
แล้วแค่นี้รับซ่อมรถเล็กรถ ก็เลยใหญ่อะ ซ่อมได้ทั้งเพ รถเล็กรถใหญ่ซ่อมได้หมดเลย แล้วก็เครื่องมือครบครัน ปะปูพ่นสี หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คระบบ ทำเรื่องแอร์ เรื่องภายใน อะไรทำได้หมดเลยทุกอย่าง แล้วพร้อมที่จะให้คำปรึกษา จะซ่อมวันนี้หรือจะซ่อมต่อใดก็ไม่ว่า หรือจะรอให้พร้อมแล้วค่อยมาซ่อมก็ไม่เป็นไร ทางเราถามได้เลยก็ตอบได้ คือให้คำปรึกษา พร้อมให้คำปรึกษา ไม่ว่าคุณจะถามอะไรตอบได้หมด เกี่ยวกับเรื่องรถตอบได้หมดเลย ถ้าผม ก็แล้ว ถ้าผมถามอะไรตอบได้นะ ตอบได้หมดนะ ตอบได้แน่นอน น้องอีถามอะไรอะ ผมที่ถามว่าศูนย์ซ่อมรถฮอนด้าจากนี้ไปไกลไหมอะ ไปถามแม่มแต่จะแหม ไกลอะ มาสักไรกับเปรต ลูกค้าเข้าไป ลูกค้าใหม่ก็ต้องมา ใช่ไหมแก้วนัวนะ รถใหญ่
<laughs> รถใหญ่จริงอะนะต้อง <laughs> อะไรที่เป็นคอวันนี้แล้ว
เต็มแล้ว รถถีบก็ซ่อมแล้ว สวัสดีพี่หลวง
สวัสดีนะช่างอะ ช่วยซ่อมรถให้ผมทีอะ พอดีรถมีปัญหา ช่วยที ช่วยที
พันพรือมาสโลกลางมาเป็นอันนี้ที่กู แล้วตึงนี่มีปัญหาอะไรมั่งพี่หลวง
คือว่า ประเดี๋ยวนะ คือว่าแอร์ไม่เย็น
รถถีบเลยแอร์เย็นนะ
ไม่ อันนี้ผมได้กับที่บ้านแล้วว่าแอร์ไม่เย็นเลย แต่ว่ารถถีบมันคือว่าลมมันละ ยางล้อละ ลมมันไม่เท่าละ แค่ยางก็ละ เดี๋ยวละ หัวบัด คือว่าล้อหน้าลมมันอ่อน ตึงนี้ล้อหลังลมมันมากแรง
ตึงไงสูบลมให้ล้อหน้าปะนั่นเนอะ
ไม่ เพราะว่าไอ้เติมหลายลมอะ คือว่าเอาสายแป๊บอะ มา ไม่ต้องเปลืองลมเติมแล้วเนี่ย แต่ว่าสูบลมมันคิดเท่าใดอะ
แต่ว่าเติมลมนี่คือว่า 5 บาท
5 บาทกะวางนี้ต้องประหยัด ลมล้อหลังมากแรงเติมละ เอาสายแป๊บอะมาต่อจากล้อหลังอะ แต่ลมมากแรงอะ มาใส่ล้อหน้าให้ผมนะ
เอ๊ะ ไปร้านเดินไป ไปเลย ไปเลย ไร แหม
อ๋อ อย่าแค่ไปต้องลูกค้ามันต้องเอาใจ
เอาใจได้อยู่ มาบ้าๆ เป็น ไม่นึกว่ารถคนเนี่ยก็เลยไรกันทั้งมันเครื่องรถเนี่ย
ไหนเปิดอู่ได้ซ่อมกี่คันแล้วล่ะเนาะ
ซ่อมกับตายายไรๆ มาบ้าๆ ไป ลูกค้าก็ไม่ใคร่เข้าไรๆ นี่ ไปก็เกลียดแล้วนี่
มันต้องมีเคล็ดลับแหละ ตรงนี้ยังทำเลดีอยู่แล้วน้องเอ้ย
<laughs>
กูว่าก่อนอีซ่อมรถ มึงใช้มันเครื่อง 5 บาทนี้ก่อนได้ทอง
อยู่เฉยๆ ตาแก้ว บางทีเราก็ต้องเชื่อของโบราณมั่ง มันจะไม่บางที
คือตรงนี้ทำเลมันดีแล้ว ตามตำราศาสตร์จีนนั่นนะ ทำไรก็ต้องแลฮวงจุ้ย เห็นไหม บริษัทใหญ่ๆ เนาะ
แล้วในตอนนี้ทำพรือแนะนำที ในฐานะที่ท่านพอรู้เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องโหราศาสตร์แบบนี้
ก็เห็นไหม เวลาคนเขาเอานกก็ต้องพานกไปต่อ พากรงไปแขวนเพื่อต่อให้นกตัวอื่นเข้ามา ไอ้นี่มึงอยากซ่อมรถไหมเนาะ
ไม่กันเปิดอู่ก็อยากซ่อมรถ แต่ไม่ กันไม่อยากซ่อมรถที่เปิดทำไรอู่ล่ะ
กันอยากซ่อมรถก็รถมีไม่ใช่
เนี่ยผมจำนำหัวทะเบียนนะ กับไฟแนนซ์ในตื้อที่นี่กู้กันมา แต่เพื่อแต่ทำมาอู่ซ่อมรถเนี่ย แต่ว่ารถมันมีอยู่
รถมีก็เลื่อนรถไปจอด ไปให้เขาเห็นก่อน เปิดตู้ไว้ตั้งสี่ด้านเลย สี่ประตูเยอะรถนั้น
ครับ สี่ประตูแหละ ถึงฝาท้ายอะ
ฝาท้ายก็เปิดให้เรียบร้อย เปิดให้หมดเลย ถ้าเป็นกระบะกันนี่
เลื่อนไปตรงไหนอะ
ไปด้านไหนไอ้ เลื่อนไปตรงไหน
ถอยรถเดี๋ยวถึงมาตรงไหนนี่
ขึ้นไปเลย ถ้าตรงนั้นนั่น ฮวงจุ้ยมันไม่สวย ไปอีกก่อน เออ ไปอีกก่อน นั่นแหละ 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 เออ ให้คนเห็น เปิดตู้ไว้แบบนั้นแหละ นั่นแหละ เออ ออกไปเลย ออกไปเลย ให้ขึ้นนู่นอีกก่อน อันนี้ อันนี้ เออ ให้เข้า ให้พ้นเส้นเหลืองไปตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เออ อันนี้ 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 ทำเลดี อันนี้
ได้เรื่องกว่าป้าไฟเลี้ยวแตกที่นี่ตู้หลุด ต่อจูดก็ไปโยกปลายมุดแล้ว ได้เรื่องแล้วเตียน
งั้นเนี่ยกันทำเลดีก็ได้ซ่อมเนี่ย เปิดอู่แล้วกันไม่ได้ซ่อม เปิดทำไร
ซ่อมของเอง เปิดทำหยัดแมงแล้วไป